ต้นฝนนี้เราไปเตรียมตัวเก็บเห็ดเผาะกันดีกว่า ไปดูกันว่าเยอะขนาดไหน เยอะมากไปดูกันค่ะ
มาเก็บเห็ดร่องมัน เห็ดเผาะ เห็ดจะอยู่ใต้ต้นกรุง ใต้กรุงในร่องมันที่เว้นไว้มันจะมีเชื้อเห็ดอยู่ตามปมราก เดี๋ยวใช้ดูในตามร่องมัน จุดที่มันจะเกิดมันจะมีสปอร์คล้ายๆเป็นเชื้อราขาวๆอยู่เป็นเส้นใย แงะออกไปมันก็จะมีข้างล่างมันจะเป็นกลุ่มเห็ดเผาะ เต็มเลย นี่เต็มเลยมันจะอยู่เป็นกลุ่ม มีลูกเล็กบ้างลูกใหญ่บ้างแก่บ้างอ่อนบ้างเนี่ยลูกเล็กๆก็เยอะเลยที่จะ ยังอ่อนๆอยู่ เก็บเยอะ ถ้ามีน้อยก็เล็กลูกเล็กๆก็เอาหมดอ่ะแต่นี่มีเยอะมากก็เลยเว้นไว้ก่อน นี่เต็มไปหมดเลย เต็มเลยเนี่ยถ้าเราเว้นไว้ก็มันจะมีเชื้อเห็ดจะมีเห็ดได้กิน เว้นต้นกรุงต้นไม้ไว้เชื้อราเชื้อเห็ดมันจะอยู่ตามปมรากไว้ ปีถัดไปพอฝนได้ความชื้นได้มันก็จะเกิดออกมา มันจะเป็นกลุ่มๆเต็มไปหมดเลยเชื้อมันเยอะมาก เนี่ยจะสังเกตดูนี่เก็บ เนี่ยดูแกะไปตรงไหนมันก็มีเยอะ เนี่ยเต็มเลย แต่ละจุดก็เยอะอยู่ เนี่ยจะพอขาวๆลองแงะไปเนี่ยนี่ก็จะมีอีกบางตัวก็ลึกอยู่ นี่ลูกเล็กๆลูกเล็กไม่เอามีเยอะ มีเยอะไม่เอาเล็กเกิน นี่ก็จะมีอีกเนี่ย เต็มเลยเนี่ยเป็นกลุ่ม แกวกดู เต็มเลย นี่ เต็มเลยเนี่ย ยังไม่ขยับเลยเนี่ย ได้เยอะมากเป็นกำเลย นี่เริ่มทยอยเก็บแล้วนี่ที่เก็บได้ก่อนหน้านี้ นี่กำลังเก็บ เห็นตามร่องมันเนี่ยโอ้เยอะเลย เป็นกลุ่มดูเป็นกลุ่มเลย เยอะเลยตรงนี้ นี่กลุ่มใหญ่เลย ใช้ดูเนี่ย เยอะมากอยู่ใต้รากต้นกรุง ต้นกรุงแล้วอยู่ร่องมัน จะสังเกตร่องไอ้ต้นกรุงก่อน แล้วก็ไปดูตามร่องมัน มันจะมีเชื้อสปอร์อยู่เนี่ยเยอะมาก โอ้เป็นกลุ่มใหญ่มากตรงนี้นี่โอ้ใหญ่มาก เอาถังใส่เก็บใส่ถัง เนี่ยดูสังเกตดูตรงนี้กลุ่มนี้ โอ้ มีทั้งแก่ทั้งอ่อน ปนๆกันไปก่อน เนี่ยเยอะมากเป็นกลุ่มใหญ่ นี่ได้ แล้วก็มาใส่ เต็มเลย กลุ่มใหญ่มากตรงนี้
แดดมองเห็นเลย
กลุ่ม เห็นซูมใกล้ๆนะ นี่แก นี่ทั้งนั้นเลย ใส่ก่อนตะกร้า นี่ให้ดูใกล้ๆ เต็มเลย นี่อยู่ทั้งกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลย นี่ให้แกะ มันจะมีเป็นสเปอร์ขาวๆจะมองเห็น จุดที่มันอยู่ นี่ มันจะมีตั้งที่เน่าบ้างแล้วเหมือนกันที่มันออกมาก่อน นี่ ขาวๆ เดี๋ยวจะแงะให้ดูข้างใน จะอ่อนแล้วแก่ ยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยขาว เยอะเลย ไม่เอาละ เยอะๆกลุ่มนี้ได้เยอะเลย เก็บเห็ดอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มตรงนี้ก็เห็ดเผาะเห็ดเผาะ สังเกตดู มันจะเต็มเลยนะนี่ขาวๆเห็ดเผาะทั้งนั้นเลย เยอะกลุ่มเยอะตรงนี้เยอะนี่ ทั้งนั้นเลย เต็มเลย เยอะมาก นี่เยอะมากเลย กลุ่มใหญ่เลยตรงนี้ มันอยู่ตรงใต้โคน ต้นกรุง มีตั้งแก่นี่อาจจะแก่แล้วออกนานแล้ว ไม่เห็น ใช้ดูข้างในถ้าแก่มันจะเป็นไงแก่ มันจะเป็นสีดำ นี่จะดูลูกอ่อนๆมันจะเป็นกลุ่มๆอันนี้ลูกอ่อนอยู่เลย มันจะมีแก่อันนี้นานแล้วแก่ จะมีไส้สีดำถ้าแก่ไส้สีดำไม่ได้เสียแต่มันแก่ ไส้มันจะเป็นสีดำ อันนี้แก่เลยกลุ่มนี้เกิดนานแล้ว จะมีลูกอ่อนๆนี่แก่ๆ อันนี้แก่อันนี้อ่อนสีขาว บางคนก็ชอบลูกแก่บางคนก็ชอบลูกอ่อน ถ้าอ่อนมันก็จะขาวๆนุ่มๆนี่ลูกใหญ่ นี่กลุ่มนี้น่าจะเกิดนานแล้ว นะจะแก่ๆแล้วก็เก็บไปก่อน แก่ๆก็เนี่ยมันมีตั้งแก่ตั้งอ่อน นี่มีเยอะกลุ่มเยอะเลยตรงนี้ นี่จะเห็นว่าทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่ทั้งนั้นเลย ใส่ก่อน เยอะมากจะวางให้ดู กลุ่มนี้จะได้เยอะขนาดไหน นี่ ทั้งนั้นเลย นี่ นี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็ดเผาะทั้งนั้นเลย นี่กลุ่มนี้ นี่ กลุ่มนี้เยอะตั้งแก่ตั้งอ่อน ถ้ามันโผล่นานแล้วมันก็จะอ่อนมันจะแก่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะทำต่อไปค่ะ